The Stone พระแท้คนเก๊ ขออวยยศพี่อ๊ะอายหน่อยนะคะ
ฝีมือว่ะ
ชมสุดคือฝีมือกำกับและบทที่มีมิติ ซึ่งล้อมรอบวงการเก็งกำไร ที่มีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย คนได้เป็นคนยังไง และเหยื่อเป็นคนแบบไหน หนังจัดมาให้หมด แถมใส่ไข่อัดความบันเทิง เอ๊ะ ไม่ใช่บันเทิงสิ ต้องเรียกว่า ความสะใจถึงจะถูก มันเรียงลำดับเหตุมาอย่างดี เพื่อสนองอารมณ์สะใจของคนดูได้ดีมากๆ ส่วนนักแสดงเล่นได้แตกแตนทุกคน รีวิวหลังจากนี้ คนคงชมพี่อ๊ะอาย4eve และพี่เจ้านายจนเบื่อจะฟังกันเลยทีเดียว และที่หนูชมเรื่องบทไว้มาก ก็เพราะช่วงท้ายเรื่องจนไปถึงบทสรุปนั้น เล่าได้เฟี้ยวสุดๆไปเลย เผยแล้วเผยอีก เฉลยแล้วก็ยังเฉลยได้อีก หลบสปอยกันดีๆ ก่อนจะได้ชมนะคะ นี่คือความคิดเห็นของเด็กที่เพิ่งหัดดูหนังนะคะ ไม่ถูกใจยังไง ขอโทษด้วยค่ะ ใครดูมาแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ
พระแท้คนเก๊ มาดูกันเยอะๆครับ